ไปกันค่ะเพื่อนๆ
ไปกันครับ
ไป อืมพอ
สวัสดีช่วงเช้านะครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะนะคะ กับเราสองคนพี่ตั้มพี่แอ๋วนะคะกับ
ครับผม WoodCar CamperTruck Thailand นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ตั้ม สิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งนะครับ
อ่านะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปชมดอกพญาเสือโคร่ง
อ่า ครับผม
นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดที่เขารับบริการนะคะ พานำเที่ยวนั่นเองค่ะนะคะตรงภูหินร่องกล้าเนี่ยแหละเนาะ
อืมอืม ใช่ใช่
ค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้สวยๆค่ะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคือว่าเราจะไปไอจองคิวเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปแชร์กับเพื่อนนะครับ
มัน อ่าใช่ค่ะ
อ่านะครับ ค่ารถก็ประมาณห
<laughs>
นึ่งพันบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ไปกันได้หลายคนค่ะ
ครับ
ประมาณสิบกว่าคนเลยอืม
อืมอืม
เราก็แชร์ๆกันไป
นะครับ
นี่แล้วมีดอกเมเปิลมาฝากด้วย
ดอกหรือใบ
เอ้ยใบ เออ
<laughs> ใบเมเปิลนะครับ ที่จุดที่เราจอด
ใช่ค่ะเขามีต้นเมเปิลด้วย
นอนนะครับ อ่านี่ครับใบสีแดง
นี่ใบสีแดง
สวยเลยครับใบสีแดง
เข้ากับเสื้อเลยเนาะ
นะครับเพื่อนๆอืมอันวันนี้มาแบบแดงกับดำนะครับ
<laughs> แดงดำ
<laughs> อยู่คนละฝั่ง
คนละขั้วค่ะ
<laughs> นะครับ
ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับผม
คิวรถนะคะ
ครับผม
ตามมาเลยค่ะ
ตามเรามานะครับ
ไปค่ะ
เบอร์สี่สาม
ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศในการรอคิวนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับส่วนน้องเนาะเขาเหมาไปนะครับ คันละเท่าไหร่ครับ
ธนาคารค่ะ
คันละพันเนาะโอเคครับ
อืมใช่
ส่วนผมสองสองคนนะครับ
คนที่คันหนึ่งเราแชร์สองคนนะ
ก็จะรอเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
แชร์อีก
จะแชร์กันไหมคะ
นะครับ
ถ้าแชร์กันก็คุยกันได้
ครับผม
ค่ะ
คุยกันได้
แล้วก็นี่จะเป็นเจ้าหน้าที่พี่ตั้มแผนกล้อง
อ่านี่ครับ
ก็รถของเราบริการอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ
อ่า
พี่นั่งได้สิบคนนะคะ
ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ
ถ้าของพี่กรณีที่แชร์กันก็คุยกันได้ค่ะห้าคนพร้อมไหมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะรออีก
ครับ
ค่ะ
ก็ได้
จะรอต่อเลยว่าจะ
สี่สาม
แล้วแต่ค่ะ ได้หมด
ได้หมดเลยครับ ได้หมดครับรอดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อีกแป๊บหนึ่งก็ได้
รอดีกว่าแป๊บหนึ่งครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็มาหก
เดี๋ยวค่อยไปเป็นทีมกัน
ใช่ค่ะ
ครับ อ่านะครับ
มาหกเก้ามาเจ็ดสาม
นี่ครับบรรยากาศนะครับในการรอ
ออกรถคันนึงนั่งได้สิบคนเหรอห้า
นะครับ ที่จะไปภูลมโลครับเพื่อนๆ
เก้าสิบ
คันหนึ่งได้สิบค่ะ ประมาณสิบคน
หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ร้อยสอง ร้อยสี่
ตอนนี้เราได้เพื่อนแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ
พี่พี่สังเกตชุดนี้นะคะ
เคลียร์นะครับ
พี่ผู้หญิงชุดนี้
เคลียร์ตังกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถกันนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ครบแล้วเนาะ
อ่าครับ
ครับได้ครับ
ครับผม เราได้ทั้งหมดเก้าท่านนะครับ
แล้วคณะอยู่ไหนครับ
ได้รถแล้วเนาะ
พี่ขยับรถมาก่อนเดี๋ยวค่อยเดินลงมา
ค่ะ ไปเลยนะ
เดี๋ยวครับเชิญนะครับ
ค่อยเดินนะคะคุณพี่
ค่อยๆเดินนะครับ
พี่เขาขยับรถขึ้นมาให้นะคะ
ขึ้นนี่ก็ได้ นั่งกันนั่ง
ยี่สิบสองร้อยสามสิบคิว
คันนู้นเนาะ
โอ้ยรองเท้า
นู่นนะครับรถของเรานะครับเพื่อนๆ
ซื้อไหมหนู แล้วไปซื้อที่ไหนอ่ะ มันสั่ง ลาซาด้า บ้านรักลอย
ตอนนี้ก็ทยอยกันขึ้นรถนะครับ ด้านหน้าก็นั่งได้นะครับ
ป้าขอขึ้นข้างล่างนะ
จ้า นั่งหน้าได้นะครับ สุภาพสตรีนะครับ
เอาข้างหลัง
นั่งนั่งหน้าก็ได้นะครับ
นั่งหน้าได้เลยค่ะ
ผมอ่านะครับ
นั่ง นั่งเลยค่ะ นั่งไหมคะ
<laughs> กดให้แม่หน่อย โอเค
ให้คนแก่นั่งตรงนี้
ได้ไหมครับ อ่า นั่งข้างในก่อนครับ ลมลมแรงนะครับ ลมแรงเลยครับ ข้างนอก ข้างนอกลมแรงนะครับ นั่งข้างในดีกว่า นะครับ สุภาพสตรี อ่า โอเค
หมวกวิว
อืม ก็ใส่ ครับ นี่คือบรรยากาศในการขึ้นรถนะครับ เพื่อนๆ อ่า <laughs> นี่ครับ วันนี้ นี่คือพลขับเรานะครับ วันนี้ครับ อ่า
ใช่ พี่ตั้มถ่ายเนาะ
ถ่ายอยู่
จับดีๆนะ
โอเค จับดีๆนะครับ <laughs> ลมแรงแล้วก็มันจะขึ้นเนาะเขาภูเขานะครับอืม
ลมแรงใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ขึ้นเนินขึ้นเนิน
อ๋อเคยมาแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ผมมา
เคยไปค่ะ แต่ตอนนั้นไม่ไม่เห็นดอก
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่เป็นรอบที่สามแล้วครับแต่แต่พลาดทั้งสองแมตช์เลยที่มา
อ๋อเหรอครับ อ๋อยัง
รอบ ไม่เห็นครับ
ยังไม่บานเหรอครับ
ยังไม่บะล่วง
รอบแรกมาไม่บาน
อ๋อ
ครับ
รอบที่สองมามันร่วงหมดแล้ว
ล่วงหมดแล้วครับอ่า อ่านี่ครับจุด จุด นะครับ ขายของนี่ครับโอ้โหนะครับ นี่เราเรารถมาซื้อได้ครับ มีโอ้โหกล้วยทอดนะครับ หลายอย่างเลย
มีมันด้วย
มันก็มี
มันญี่ปุ่นมันเกาหลี
เนาะ โอ้โหหลายอย่างเลยคุณนี่มาซื้อที่นี่ได้นะ อ่าถึงแล้วเนี่ย
อ๋อนี่หมู่บ้านสีชมพู
ใช่บ้านร่องกล้าครับ นี่ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆบ้านสีชมพูอ่า อ๋อ หมู่บ้านสีชมพูนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ
โอ้ยสวย
อ่า
ตอนที่หนูมาปีที่แล้วมันร่วงหมดแล้ว
ใช่ครับ แบบบรรยากาศแบบไทยๆเนาะโอเคครับ
อ๋อ เขาอุตส่าห์ทำซุ้มเหมือนญี่ปุ่นด้วย
เออครับ
เดี๋ยวเราจะเจอฝุ่นแล้วนะคะ
ต่อไปเราก็จะเจอฝุ่นนะครับเพื่อนๆ
จับด้วยจับด้วย ว้าว
นี่ครับพี่โชเฟอร์นะครับเขาจอดให้เราเข้าห้องน้ำนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปดูที่ top view นะครับ นะครับ
เดี๋ยวลงตอนนี้คุณเบียวถ่ายภาพเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงลงไปถ่ายดอกแล้วก็
ครับ
เผื่อมาละโอ้ทำไมเขาให้คุณเบียวหรอ
<laughs> ครับ ลงกันก่อนเลยนะครับ
เอาลงเดี๋ยว
เนี่ยให้ให้พี่เขาลงก่อนกับน้อง
แล้วก็ต้องจำเอ่อเขียนไว้เพราะเดี๋ยวรถเยอะๆแล้วเราหลุม
ครับผม
เอ่อถ้าเจอต้องต้องจำเอ่อ ไม่ใช่ทะเบียนเอ่อตัวตัวติดกันหน้าหน้ารถเนี่ยข้างบนข้างบนเออหกเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดอ่านะครับ พี่บอกว่าต้องจำ
เออต้องจำไว้
ต้องจำหมายเลขไว้นะครับ
เออไม่ต้องจับทะเบียนรถหรอก
อ่าครับ
รถเดี๋ยวมั่วอีก
เดี๋ยวมั่วอีกเนาะใช่ครับ ต้องจำเลขนะครับหกเจ็ด
เออเลขเออ
โหงวดนี้หรือเปล่า
คนขับคนขับก็มีอยู่ข้างหลังด้วย
ครับ นี่
ถ้าเผื่อมาถ้าหาไม่เจอก็
ครับ
หาให้เขาวอเลยเดี๋ยวผมไปรับ
ครับผมอ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หกเจ็ดหกเจ็ด อ่านี่ครับหกเจ็ดนะครับ อ่า โอเคครับ ระวังเหยียบวัตถุดิบด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศมาถ่ายรูปที่จุดท็อปวิวนะครับที่ฟ้าสางที่ภูลมโลนะครับ จุดนี้ก็มีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับ หลายท่านเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
หนึ่ง สอง เอายัง
อืม
หนึ่ง สอง
แบบไหนดี อย่างนี้
นี่ก็ได้อะ หนึ่ง สอง อะไรอะ
ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศนะครับในการถ่ายรูปของเราสองคนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาจำนวนพอสมควรเลยทีเดียว นะครับอ่า เป็นไงครับพี่แอลเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคดีค่ะ อากาศเย็น
อ่ะ
แดดไม่ร้อนค่ะ กำลังดีเลย
อ่าครับ เรามาถึงตอนนี้กี่โมงเอ่ย
เดี๋ยวนะคะ เออ อีกสิบนาทีจะเที่ยงแล้วค่ะ
ครับผม
แต่อากาศดี
อากาศดีอ่า
ใช่ ไม่ร้อน
ครับผม
อากาศเย็นสบาย ลมพัดเย็นสบายค่ะ
ครับผม
อืม
ครั้งที่แล้วเรามาเช้าเลยเนาะ
ใช่
ครับ
มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้ารอบนี้เรามาสาย
อ่า ครับ
เพราะว่าเวลาถ่ายรูปมันจะได้สวยๆเนาะ
อ่าครับ
<chuckles> อันนี้ก็จะเป็นแบบเพื่อนร่วมแก๊งเรานะคะที่เรามาด้วยกัน
อ่าด้านหลังนะครับ
เออ
อืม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 ครับระหว่างรอขึ้นรถเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปจอดให้เราถ่ายรูป
อืม
นะครับใกล้ชิดกับ ต้นพญาเสือโคร่งมากกว่านี้อีก
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะครับ เรากำลังรออยู่นะครับ
เย็นมาก
ครับผม ตามเรามานะครับ
ค่ะ
อ่าขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยครับ เราจะไปต่อกันแล้วนะครับ
นี่ตรงนี้ก็สวยเห็นไหม เข้มเชียว
อืม แต่เขา มาไวไปไว แป๊บเดียวก็ร่วงแล้ว อืมครับ อ่านี่ครับ เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับตรงนี้ ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศในการถ่ายรูปนะครับของเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะครับ แปลงนี้อ่า
ต้นนี้ใช่ โอ้ อืม
มาถึงแล้วนะครับ อ๋อแปลงนี้นะครับ
สวยนะ
อ๋อแปลงนี้ก็สวยนะครับ อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเราลงไปแล้วก็ตรงตรงดอกกระดาษเลยนะครับ
ครับ อ๋อครับผมครับ
จะไปดูดอกกระดาษด้วยเพราะเพราะเวลาใกล้แล้วไง
ครับ
กว่าเดี๋ยวไปนู่นแล้วไม่มีเวลาให้
อ๋อครับผมครับ
นะเพราะอันนี้มันต่ำไงผมอยากให้มาถ่ายตอนนี้ซีฟี่มันจะดีกว่า
อ๋อครับผมครับ
แม่เขาบอกว่าเออ
ถ้าทำเวลาดีเดี๋ยวเขาจะแถมดอกกระดาษ มันสวยกว่าเขาว่า
ฝนนอนมันจะสวยถ้าถ่ายรูปเก็บภาพมันจะสวย
ต้นนี้สวยครับเพื่อนๆอ่านะครับต้นนี้ก็สวย ที่นี่นะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆเราจะไปที่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ถือว่า ต้นใหญ่ครับอ่านะครับ ครับเพื่อนๆจากจุดนี้เราจะไปดูดอกกระดาษกันต่อ
ก็ได้กันต่อใช่แล้ว
ครับ
อืม
ที่นี่ก็สวยเนาะ
ใช่
นะครับดู
มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ
อ่าดูด้านดูด้านหลังผมครับ อ่าเห็นไหมครับ
อันนี้
อ่าครับเอานี่ครับ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างพี่แอลที่จุดนี้
ก็สวยดีค่ะ
จุดนี้นะครับ
ใช่จ้ะ
อ่าครับ
อืม
โอเคเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ
ค่ะ
โอเคครับตามเรามาครับ อืม ซื้อแล้ว
เอาไปใส่ พี่ตั้มเอาโทรศัพท์ใส่ให้หน่อย
อ่าร้านกาแฟ ลื่น
ถ้าจะไหลก็ตึ๊ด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 
ใช่ครับ ทางลงลื่นหน่อยนะครับ ทางลงค่อนข้างลื่นนะครับ นั่นต้องระวังนะครับ เกือบไปแล้วนะครับพี่แอล เกือบหัวทิ่มแล้วนะครับพี่แอลอ่า
ไม่เข้าไป อืมสวยดี
ครับเพื่อนๆ ชีวิตคลุกฝุ่นเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้
<chuckles> มีแต่ขี้ฝุ่น
ดูนะ ดูนะครับกระเป๋าโอ้โห
<chuckles>
ตัวผมนี่เต็มไปด้วยฝุ่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแว่นตาก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืมกลับไปต้องอาบน้ำสระผม
ฝุ่นเกาะเต็มเลยนะครับเนี่ย
อืม
นะครับ เพราะเราไปกันที่ ภูลมโลเนาะภูลมโลนะครับไปดูพญาเสือโคร่งนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ก็สวยดีนะครับสำหรับพญาเสือโคร่งนะครับ ตอนนี้เรามานั่ง แก้กระหายกัน
อืม
นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเดิน ใช้พลังงานแล้วก็เดินไกลมากครับอ่านะครับ ครับเพื่อนๆเราก็ได้ไปเที่ยวกันมาแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับดอกพญาเสือโคร่ง
อืม
อ่านะคะที่ภูลมโลค่ะนะคะอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะเราก็เพิ่งจะกลับกันมาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วยังไงชอบไหม
ก็โอเคนะครับก็ถือว่าตรงปกดีเหมือนกันนะครับ
อ่า ใช่ค่ะนะคะก็คือดอกพญาเสือโคร่งที่ตอนที่เรามาเนาะมันก็บานประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเพื่อนๆ
อืม
ก็ถือว่าสวยนะคะแต่ถ้าเกิดแบบใครอยากเห็นฟูๆแบบนี้นะคะก็ ต้องมาช่วงประมาณแบบหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะครบประมาณ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับผม
อ่านะคะตอนที่เรามาก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ก็ถือว่ายังสวยอยู่
อ่า
อ่านะคะยังมีความสวยยังมีความน่ารักและยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะเดี๋ยวไป รันมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
อืม ฝากติดตามเราด้วยนะครับกับ
อืม
WoodCar CamperTruck Thailand นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆ
อืมแล้วก็ตอนที่เราไปเนาะเราก็ได้อะไรมาพี่ตั้ม
บาง นี่ครับเพื่อนๆอะไรเอ่ย
นี่ <chuckles> มันคือ baby แครอทค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำอาหารเย็นเนาะก่อนกลับ
อื ม ใบกินได้ไหมสวยๆอ่ะ
ไม่ได้อะเออเจ้าหน้าที่เขาบอกมันกินไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราค่อยทำมื้อเย็นก่อนกลับพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่แบบมาเที่ยวภูลมโลนะคะคือหนึ่งแหละฝุ่นมันเยอะ
ไม่ได้นะครับ อืม อ่าครับ ครับ โอ้โหโฮ
เนาะ โดยเฉพาะใครที่แบบใส่เสื้อสีดำๆแบบนี้นะคะ
นี่ครับกระเป๋านี่ฝุ่นเลย
มันจะเห็นชัดมาก
นะครับ ให้ดูให้ดูนะครับ
ใช่ค่ะมีแต่ขี้ฝุ่นอา
อา
นะคะ ก็เตรียมนะคะ เสื้อผ้า อา เตรียมแมสด้วยนะคะ ป้องกันฝุ่น
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราขับขึ้นไปดูบนภูเขาอะค่ะ ดูดอกพญาเสือโคร่ง
อืม
รถมันก็จะสวนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
นะคะฝุ่นมันก็เลยค่อนข้างจะฟุ้งจะเยอะนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย
อืม
เตรียมแมส เตรียมผ้าคลุมมาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ พี่หยาพี่ตามก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับทริปภูลมโลนะคะ ภูหินร่องกล้าค่ะนะคะ ก็ถ่ายรูปบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆของดอกพญาเสือโคร่งมาให้ชมกันค่ะ
ครับผม
อา นะคะ ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
อืม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะสำหรับวันนี้
ครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย